โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระเอกตุ้มตระการชัย Official ครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อดีครับ ได้มีโอกาสนะครับ กลับมาบ้านหลังแรกนะครับ ที่ก่อเกิดนะครับ ประสิทธิ์น้อยเสียงทองขึ้นมา ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมา นั่นก็คือสำนักงานแหลมณรงค์โปรโมชั่นครับ มื้อนี้นะครับ ผมมาขอพรจากนะครับ ผู้ที่มีพระคุณกับพระเอกตุ้ม หรือว่าผู้เพิ่นก่อร่างสร้างกำเนิดพระเอกตุ้มมา หรือว่าประสิทธิ์น้อยเสียงทองกำเนิดเกิดขึ้นได้ ก็คือ ถือว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกของประสิทธิ์น้อยเสียงทองนะครับ ซึ่งเป็นหมอลำซิ่งนะครับ จากแหลมณรงค์โปรโมชั่น ส่ำโรงเรียน เป็นทั้งบ้าน เป็นทั้งบ้านหลังแรก เป็นทั้งโรงเรียน นี่คือศูนย์ส่งเสริมศิลปินแหลมณรงค์โปรโมชั่นนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ เพิ่นก็ยังรับงานอยู่เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้หมอร้องหมอลำของแหลมณรงค์ พี่น้องก็เข้ามาติดต่อได้ เอา เข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวเฒ่าแม่เบิ่งเป็นจั่งใดน้อ ตามไปดูครับพี่น้องครับ นะครับ พี่น้อง บรรยากาศนะครับ สำนักงานเพิ่นมีแคนใหญ่สองดวงนี่นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกที่พระเอกตุ้ม หรือว่าประสิทธิ์น้อยเสียงทองนะครับ เคยอยู่เคยกินนะครับ เคยฝึกฝนวิชา นี่เป็นโรงเรียนเด้ครับพี่น้อง เป็นทั้งโรงเรียน เป็นทั้งที่ทำมาหากินนะครับ ของศิลปินภาคพื้นอีสานหลายผู้หลายคนเด้อนะครับ นี่คือสำนักงานแหลมณรงค์โปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ เป็นอาณาจักรพุ้นละนะครับ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นก็นะครับ ท่าน สจ.ณรงค์ แสงโกษานะครับ เจ้าของสำนักงานเด้อนะครับ นี่ก็คือสำนักงานแหลมณรงค์โปรโมชั่นนะครับ บ้านหลังแรกของประสิทธิ์น้อยเสียงทองนะครับ มาเบิ่งเมียแล้ว ขออนุญาตครับ สวัสดีครับแม่
สมรักษาลูกเต้าเด้อ เฮ็ดอันใดก็เจริญรุ่งเรือง สมความมุ่งมาดปรารถนา หาเพียงตีนก็ให้ขึ้นเพียงตา หาบ่เป็นตาได้ก็ให้ได้ หาบ่เป็นตามีก็ให้มี บารมีพ่อนี่ล่ะ ณรงค์ แสนโกษานี่ล่ะ เคยอบรมลูกเต้า ให้เจริญ เจริญในโลก คิดอันใดก็ให้รุ่งเรือง ให้คุณพระรักสมรักษา เดินทางไปไสก็มีแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ตลอดปีใหม่ตลอดไปเด้อลูกเด้อ สาธุ
พี่น้องครับ นี่แหละคืออีแม่ผม ยังชื่อไปชื่อเก่าด้วยเนาะ
ชื่อใหม่ แต่กี้ชื่อปาริดา
เออ นี่แหละครับ
ชื่อใหม่นี่ หลังจากที่ไปหลวงปู่เพิ่นเบิ่งให้ คือถ้าแม่ไม่เปลี่ยนน่ะ แม่จะไปก่อนพ่อ
โอ้ แต่ก่อนชื่อนะครับ
พ่อเพิ่นจะเป็นยวงลงเลย
ครับ
เพิ่นบอกว่า ทีมงานตั้งแต่เป็นยวงนั่นหมายถึงตั้งแต่พ่อใหญ่อุทิศลงมาเพิ่นว่า
อื ม
แม่ต้องรีบเปลี่ยน
แม่น
บัดนี้พี่สาวแม่ที่ผัวเป็นปลัดน่ะ เปลี่ยนสิเปลี่ยนชื่อใดพ่อแม่ก็บ่เคยเพิ่นก็เลยว่าเอาดวงตาของพ่อมาเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตให้เรา
ครับ
เพิ่นเป็นผู้เปลี่ยนให้เอง
เนาะ
บ่แม่นว่าแม่เปลี่ยนเองเดะนี่
จักปีแล้ววะที่บ่ได้มาหาแม่
ที่พ่อ โอ้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว <laughs> แม่นก็จั่งว่านั่นล่ะผมไปตั้งแต่ผมติดทหารเนาะปี
พ่อเสีย5 ปีแล้วเด้อลูก
51เออก็คือแยกย้ายนั่นล่ะซ้ำแยกย้าย แต่ว่านี่ก็โอ้หม้องอยู่หม้องกินนะคือเก่า
แม่ก็อยู่กับน้อง
<laughs>
อันนี้ก็ แม่ไปนี่ล่ะ
ติ
บ่ทันได้แต่งดอก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็ มีลูกมีเต้าผู้ใดอยู่ทางล่างนำ
หมู่น้องฟิล์ม
อื
ถามว่ามีผู้อยู่บ่ก็บ่มีเนาะหมู่น้องฟิล์มมาอยู่นำช่วงนี้
ม
พอช่วงนั้นสิหาเสียง
หมู่อ้ายนั่นมาบ่
เอาช่วงนี้
อืม
เอาหมู่มาอยู่นำ
ได้มื้อใดเขาเจ้าได้มื้อกำหนด
วันที่ 1 กุมภาลูก
1 กุมภาโอ้มีเวลาอีกอยู่บ่โดนตัวนี้เดือนเดียวตัวนี้
เดือนเดียวเด้ เดือนเดียวหนึ่งเด้ ถึงสิว่าถึงก็ได้
แต่ก็สุขภาพเป็นจั่งใดช่วงนี้
สุขภาพช่วงนี้ติกะ อันสิว่าคือเก่ามันก็บ่คือแล้วเนาะลูกมันอยู่ที่ใจเนาะ
ครับแม่ ก็ตามอันนี้ล่ะเนาะก็ตามวาระตามนั้น
มีแต่ผู้เดียวแม่เอ้ยผมสาปลาผมนั่นผมจะมี คิดฮอดแม่คักมันฮอดแม่กินปลาเนาะสาสางจั่งซี้แม่เอ้
แม่นแม่น ครับ
ยผมก็จั่งมันยากผมคือบ่ได้เอาเขาไปส่งแม่ติเพิ่นว่า
อืม
ก็ออกมาเล่นนำลูกนำเต้าแหน่เพิ่นว่ามันก็ได้ หมออัด อัดนั่นน่ะ เดี๋ยวแม่ผมกลับปีใหม่ผมสิไปเล่นนำแม่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ระยอง
อืม
อัดตะโบยแต่กี้ที่เราเอิ้นแหมเออมื้อนั่นน่ะ
มือเบสมือเบส อืม
ป๊าดลูกมีโตนี่เด้ที่แม่บ่เห็นจักเทื่อบ่ได้ติดตามแม่ผมบ่ลืมจักเทื่อผมเกิดได้ใหญ่ก็อยู่หั้นมีอันนั้นมีก็อยู่หั้นผมบ่ลืมจักเทื่อพ่อกับแม่ว่านะว่า
มันลืมบ่ได้แหล้วคันว่า
อาจารย์พรชัยหัวแต่ไปวันหนึ่งหั้นเด้นี่มาเฮ็ดสปอร์ตให้น้อง เออหัวแต่ไป
ยิ่งเราเดินไปเท่าใด มันแฮ่งย้อนคิดเห็นตั้งแต่หม้องเก่าเดะแม่
ตุ้มเว้าก็เว้าแม่บ่คิดว่าวงการหมอลำสิกลับมา ดังคักอีกปานนี้ คือเว้าซะหม้องมันแล้วซะเนาะเว้ากันกับพ่อแหลมเนาะ ก็ถามว่ารับงานบ่ก็รับงานคือเก่า แต่ว่าหั้นบ่ได้เอามาเลี้ยงไว้คือเก่าคือสมัยแต่กี้เนาะเออก็ทุกคนก็สิเข้าใจอยู่ดอกเพราะว่า
ครับ แม่นแม่น ถึงมัน
แต่กี้อยู่ได้ก็ญ้อนพ่อเป็นผู้ชายเนาะเป็นผู้คุม
แม่นครับแม่น ผู้ดูแลเพิ่นก็นั่นอยู่ดอก ยิ่งเติบโตไปเท่าใดเดะแม่ยิ่งผมเดินไปเท่าใด มันแฮ่งคิดย้อนเออมันจั่งใดจั่งสิได้สร้างได้บารมีคือจั่งบ้านหลังเก่าคือจั่งพ่อเลาพาเฮ็ดพาทำแท้เพิ่นคือสร้างคือเฮ็ดได้ดีคักแน่
มื้อหนึ่งแม่เอาไอ้หมีตัวมาลำแต่ว่าลำ3 ชั่วโมงนี่
ครับครับ
ลำใส่พื้นๆเลยลูก
อืม
ลำใจแคนเตาเดียว
ก็เลยว่านี่ล่ะก็จุดกำเนิดอีหลีก็ญ้อนว่า มันกลับคืนมาอีหลีล่ะหมอร้องหมอลำกลับคืนมาอีก
กลับคืนมาได้บักคักเลย
ครับ
บัดนี้แม่เว้ากับพ่อแหลมพ่อแหลมว่าเอื้อยให้ข้อยเกษียณก่อนข้อยสิพาเฮ็ดเว้ยแม่ว่าจั่งซี้สว่าสิเกษียณซั้นดอก
เฮ็ดได้คือเก่าล่ะแม่ผมจั่งใดจั่งว่า
ปีหนึ่งพู้นเนาะ
ของเราจั่งใดก็สิกลับคืนมาได้อยู่ดอกเพราะว่าบารมีพ่อเลายังคือเก่าอยู่เพราะว่าฐานอีหลีน่ะของเรามันแข็งอีหลี ผิดแต่ว่าเราสิกลับมาเดิน
แม่น
เดินแบบใด
ณเดี๋ยวนี้อั่นพ่อกำนันที่อยู่โคราชก็ยังโทรมา แม่ก็เลยบอกว่าพ่อเสียแล้ว
เออ ครับ
พ่อเสียแล้วก็ยังเฮ็ดก็ยังคือเก่าบ่ครับก็เฮ็ดค่ะแต่ว่าบ่มาเลี้ยงบ่ได้เอามาเลี้ยงแล้วสำนักงานคือเก่าพ่อก็เลยว่าจั่งซี้ดอกคือไปเจอกันที่หน้าเวทีก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
ใช่ๆก็เป็นการดีลกันเลยโทรหากันโลดถือว่าเพราะว่า
เข้าใจอยู่ครับเพิ่นว่า
คันศิลปินเก่าเรายังมาได้คือเก่าคันผู้ใดคือจั่งพี่หมีคือจั่งพี่กบเขาเจ้าก็ยังรับคือเก่านี่เราสามารถรับเลยแล้วก็
อืม แม่น แม่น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 เซียนแหลมก็ว่าเลยจั่งต้อมจั่งซี้เนาะต้อมบักป๋าจ่อย
โทรบอกเลย ครับๆแม่น
มารับเลยเดี๋ยวผมไปเบิ่งให้เบิ่งเครื่องว่าซั้นว่าอืม
อีหลีครับเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันสามารถคือจั่งเราพูดคุยกันผมก็คุยกับพี่หมีคุยกับพี่กบอยู่คือเก่าอยู่เดะหมายถึงว่า
โทรมาเลยว่าซั้น
คิดอยู่ว่าสักมื้อหนึ่งเราหาเฮ็ดคอนเสิร์ต วันวานของแหลมณรงค์กลับคืนมาบ่หมายถึงว่าเราจัดแบบลองเบิ่ง
อ้าวดีเดะล่ะตุ้ม
ดึงแบบว่าเรา
ค่าใช้จ่ายมันไม่ถึง50,000นะ
ใช่ครับ
ถ้าเว้าถึงแม่นบ่คันเราสิแบบ
แม่น
มาเฮ็ดกลับคืน
กับเราสิเฮ็ดแบบว่าเราเหมือนกับว่าเกิดว่าเราอยากเฮ็ด บุญหาอีพ่อเราเราลองเบิ่งจักเทื่อบ่ผมจั่งใดก็ว่าบารมีเพิ่นก็ยังเหลือจั่งพี่กบพี่หมีจั่งซี้
ก็ยังลำได้อยู่แม่ล่ะ
ไอ้ ซูไอ้แสงจั่งซี้ก็ยัง
เออหมอลำชูยังเว้าเลยโอ๊ยเพิ่นว่า แม่นว่าจั่งใดคะนั่นก็ให้ผมได้ไปเล่นทางพู้นนำแหน่เด้อก็คิดฮอดคือว่าเออ
เอ้าอีหลีแม่ผม
แม่นว่าได้แต่ค่าน้ำมันรถก็เอาดอกว่าซั้น
จั่งซั้นตั่วก็บ่ได้คิดเรื่องเงินเรื่องคำเดะล่ะคันเว้าอีหลีก็ดาย มันอยากกลับมาอยู่มันอยากเห็นรอยเก่ามันย่างมาเท่าใดมันแฮ่งไปไกลแฮ่งอยากเห็นรอยเก่าเดี๋ยวนี้ เพราะว่าคันแม่นเราทันสมัยโซเชียลนี่
เนาะตุ้มแต่กี้เนาะ
แหลมณรงค์ก็บ่ธรรมดาคักอีหลี ก็เลยว่า
อาจารย์พรชัยก็เว้าอยู่เดะลูกเฮ็ดอีกบ่ คันเฮ็ดนี่อาจารย์สิมาเป็นหลักให้เลาว่า
เฮ็ดก็คันแม่นสิเฮ็ดอีหลีนี่มันต้อง ถึงเพราะว่าถึงมื้อหนึ่งศิลปินเรามันหลายอยู่แล้วว่าแม่นเราสิดึงกลับคืนมาต่างคนก็ต่างมีคนรู้จักอยู่แล้วเดะแม่ผมว่าเป็นตา
แม่
เฮ็ดอยู่แต่ว่าก็
แม่ล่ะแม่เห็นโตนั่นล่ะลูกป๊าด
ผมนี่ผมยังเก็บความคิดตรงนี้ไว้อยู่คิดว่ามื้อหนึ่งสิเฮ็ดคอนเสิร์ตจักมื้อซะบ่ว่าโทรเอิ้นเอื้อยเอิ้น
สะออน
หมอลำป้อมหมอลำกบไอ้แสงอิหยังมาขึ้นนำกันลองเบิ่ง
อืม แม่
คือเรื่องค่าใช้จ่ายนี่ก็สิหาให้เพิ่นหมดนั่นล่ะค่าน้ำมูกน้ำมันก็สิได้ทุกคนนั่นล่ะแต่ว่าก็คิดอยู่ว่า แต่ว่าผมว่าสิเฮ็ดเป็นคอนเสิร์ตเป็นแหลมณรงค์นี่ล่ะแต่ว่าสิใช้ของแม่เลยสิใช้ป้ายเราคือเก่าล่ะป้ายแหลมณรงค์คือเก่าคือว่าเราสิย้อน
เฮามากลับคืน
คอนเสิร์ตย้อนวันวานจั่งซี้นะ
เออ
เฮ็ดเบิ่งจักมื้อหนึ่ง
เออเป็นความคิดที่ดี
เพราะว่าตอนนี้โซเชียลมันหลายเราก็ไลฟ์สดผ่านช่องหรือว่าช่องของผมก็ได้ตอนนี้อันนั้น
ไม่ใช่ว่าเป็น มีช่องเอง
แม่นครับมีช่อง YouTube ก็เลยว่า มันเห็นกันอยู่เรื่อยอยู่เดะทั้งพี่กบพี่หมี
อืมๆๆแม่น
ไอ้แสงจั่งซี้ก็ยังเห็นกันหมอแคนเมฆจั่งซี้ก็ยังได้ร่วมงานกันพี่ป้อมก็ยังโทรหากันอยู่คือเก่าผมก็คิดอยู่ว่าสักมื้อหนึ่งผมสิเฮ็ดอยู่สิเฮ็ดคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตนี่ล่ะคอนเสิร์ตไทเฮานี่ล่ะ
มื้อนั้นเขาเจ้าบ่ให้หลายเขาเจ้ามีอัน ลำ3 ชั่วโมง ลำใส่พื้นแหมลูกให้3,000เอาบ่ซั้นแม่ก็อ่านใส่พื้นบ่ดีมีแต่ผู้อยู่ไกลๆก็เลย
อืมๆๆ
หมีเอาบ่หมีซั้นดอกว่าเพิ่นบ่มีเงินหลายเดะลูกโอ๊ยเท่าใดก็ให้หนูพอได้อั่น
<chuckles>
ได้ต่อชีวิตหนูแท้ว่าซั้นก็เลยนั่นล่ะก็เลยเอาไอ้หมีล่ะผู้อยู่ใกล้ๆแต่ว่าหมอลำผู้ชายนี่
จั่งซั้นล่ะแต่
เด็กน้อยนักเรียน
อืม
อยู่ในมอบ่ได้เป็น อันนั้นโดยตรงว่าซั่นเถาะลูกบ่ได้เป็นหมอลำอิหยังโดยตรง
ครับ
ก็เลยว่าเออซั้นดอก
กลิ่นอายเรามันยังแหมผมก็ยังว่าสิกลับเข้ามาเยี่ยมบ้านหลังเก่านี่คือว่าด้วยบารมีด้วยความคิดฮอดคิดถึงพร้อมเกิดอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่คันเว้าอีหลีเนาะ
มื้อหนึ่งแม่ฝัน
ตั้ง
ตุ้มบ่แม่นเว้าโพดจักยังไม่ถึงเดือนแม่ฝันว่าพ่อไปอยู่พู้นก็ไปเฮ็ดวงคือเก่า
อืม
เออแต่ว่าซุมที่เฮ็ดวงนำกันบ่รู้แม่บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นว่าติ
แม่ไปนำนี่ไล่แม่หนีเจ้าไปคุมวงพู้นวงนี้ข้อยคุมเองเลาว่า
โอ้
ไล่แม่หนีเอ้าเท่านี้แหมแทนที่เฮ็ดวงใหญ่ๆแทนที่สิให้เรามาช่วยบ่ทันได้ถึงเดือนเดะที่แม่ฝันแม่ยังไปเว้าให้พ่อแม่ไปเปิดร้านเสริมสวยอยู่หั้นอยู่วัดข้างวัดแม่ยังไปเว้าให้ซุมอยู่พู้นฟังเลยแกก็แบบยายนั่นก็เลยว่าแกคงต้องไปตั้งวงแหละเพราะแกชอบหมอลำว่าซั้นว่าเออ
ครับ
บ่ต้องเฒ่าบ่ต้องบ่ต้องอั่นข้อยสิคุมเองเจ้าไปคุมวงพู้นพะนะว่า
มันเห็นฮอยมือฮอยตีนเนาะเข้ามายามใดก็
อาจารย์พรชัยยังเว้าเลยเฮ็ดอีกเราก็ได้อีกเซียนแหลมก็ว่าเอื้อยเดี๋ยวผมเกษียณก่อนผมสิมีเวลาผมสิเฮ็ดโอ้
พี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตไว้นะครับตอนนี้ก็คือ ไล่อยู่คลิปนี้เนี่ยนะครับกลับมาบ้านหลังเก่านี่ก็ซ้ำผู้มีพระคุณผู้สร้างผู้สร้างผมก็คักนี่แหละนี่ครับผู้สร้างประสิทธิ์น้อยเสียงทองคนนี้ขึ้นมา
ถ่าย ถ่ายเอารูปพ่อนี่นำ
ผมอยู่นี่ตั้งแต่ มา ต้นนั่นบักตะกบต้นเดียวกับศาลาหน้าบ้าน
เออ
มาอยู่จน
ตะกบใหญ่อยู่หน้าบ้านแม่นค่ะ
เนาะแม่อยู่คักอยู่แน่อยู่จนใหญ่ไปให้เกิดว่าได้เลยว่าเกิดใหญ่มาจากนี่ประสิทธิ์น้อยเสียงทองก็เกิดอยู่นี่ คำว่าประสิทธิ์น้อยเสียงทองนามสกุลเสียงทองนี่แหละต้นกำเนิดของเสียงทองแหลมณรงค์นี่ครับสำนักงานแหลมณรงค์
ถ่ายเอารูปพ่อนำพ่อคนรู้จักพ่อ
เดี๋ยว ไปเดี๋ยวขออนุญาตพาน้องไปเบิ่ง
อืม
หน้า
ถ่ายเอาเลยลูกนี่
เจ้าของสำนักงานผู้เพิ่นสร้างผมขึ้นมา
ขึ้นเทิงๆ เอาก็ได้ลูก มันจั่งบ่มีอันแนวอันนั้น
เอาอีกละ
เนี่ยตุ้ม เนี่ยลูก ที่เป็นอันนี้
นี่คือห้องซ้อมก็ว่าได้ แต่กี้ก็ซ้อมคือกันอยู่นี่ ขอบารมีพ่อเด้อนะครับ นี่ล่ะผู้เพิ่นเปิดสร้างชื่อประสิทธิ์น้อยเสียงทอง ให้ได้อยู่ในวงการหมอลำซิ่งมาก็ส่ำเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งครูบาอาจารย์ พี่น้อง การซ้อมการหยังลาวดูแลคุมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ลำบ่เป็นแต่ว่าร้องบ่ถืกห้องบ่ถืกคีย์นี่
ลำบ่เป็น
เก่งปานหยังล่ะติ
การบริหารนี่แหละ ยอมรับหม่องนี้แหละ สุดยอดครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ผู้เพิ่นสร้างผมขึ้นมาได้มีอาชีพซุมื้อนี้ก็นี่ล่ะบ้านหลังแรกหลังที่กำเนิดเกิดอีหลีพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ได้กลับมาเยือนแล้ว มาขอบารมีจากอีพ่อลาวนี่แหละนะครับ ท่าน สจ.ณรงค์ แสนโกษา กับผู้เพิ่นร่วมกันก็คือท่านปลัดเสียงแหลม แก้มมุ่งมั่งนะครับ ที่สร้างสรรค์ทีมงานแหลมณรงค์เป็นทั้งโรงเรียน ที่นี่เขาเอิ้นว่าโรงเรียนแท้นะครับ โรงเรียนสอนหมอลำโดยตรงเลยแต่กี้นะครับ ศูนย์ส่งเสริมพร้อมแต่ก่อนหมอลำซิ่งได้เกิดขึ้นหลายจากแหลมณรงค์ ผมก็ใส่เสียงทองย้อนสำนักงานแหลมณรงค์นี่แหละพี่น้องครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ ว่าสิปล่อยเพลงแล้วล่ะ ก็เลยมาขอบารมีจากผู้มีพระคุณนะครับ นั่นก็คือแม่เนตรชนกนะครับ แม่ไก่เฮานี่แหละนะครับ ก็เลยมาขอพรอีพ่อลาวนำนะครับ ฝากติดตามผลงานการแสดงนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผลงานเพลงซิงเกิลแรกนะครับ ป๋าผัวสาอ้ายถ่าอยู่ เร็วๆ นี้ครับ วันที่ 30 นี้ ม่วนพร้อมกันนะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขกับการรับชมคลิปนี้ ขออวยพรปีใหม่พี่น้องนำนะครับ ให้ได้โชค ได้ลาภหลายๆ นะครับ ในปีใหม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ